สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องพิมพ์งบกำไรขาดทุน งบแสดงฐานะทางการเงินค่ะ
และงบกระแสเงินสด
เมื่อเราเข้ามาที่โปรแกรมแล้วนะคะ ให้เรากดเลือกไปที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์ค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราดูที่รายงานทางการเงินค่ะ และให้เรากดเข้าไปที่งบกำไรขาดทุนค่ะ เลือกเดือนที่ต้องการค่ะ หลังจากนั้นให้เราร้องขอที่มุมขวาบนค่ะ รอสักครู่นะคะ กด yes ค่ะ ร้องขอรายงานสำเร็จ รอสักครู่นะคะ ได้รับรายงานงบกำไรขาดทุน กดตกลงค่ะ เราก็จะได้รายงานงบกำไรขาดทุนมาแล้วนะคะ รวมรายได้อยู่ที่ 15,200 บาท รวมค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 14,864.97 บาท กำไรขาดทุนสุทธิอยู่ที่ 334.03 บาทค่ะ หลังจากนั้นกดเข้าไปที่โปรแกรมนะคะ กดออกค่ะ หลังจากนั้นให้เรากดเข้าไปที่งบแสดงฐานะการเงินค่ะ ให้เลือกเดือนที่ต้องการค่ะ เราจะเลือกรูปแบบรายงานเป็นแบบแสดงรายงานตามหมวดบัญชีนะคะ กดร้องขอที่มุมขวาบนได้เลยค่ะ กด yes ค่ะ ร้องขอรายงานสำเร็จ รอสักครู่นะคะ พอได้รับรายงานแล้วให้เรากดเข้าไปค่ะ เราก็จะได้งบฐานะทางการเงินแล้วนะคะ สินทรัพย์หมุนเวียน รวมอยู่ที่ 115,057.18 บาทค่ะ รวมสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน 48,326.85 ค่ะ รวมสินทรัพย์ทั้งหมดคือ 163,384.03 รวมหนี้สินหมุนเวียน 65,050 บาท รวมหนี้สินไม่หมุนเวียนคือ 0 บาทค่ะ รวมหนี้สินทั้งหมดคือ 65,050 บาท รวมส่วนของผู้ถือหุ้นคือ 98,334.03 บาท รวมหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นคือ 163,384.03 บาท หลังจากนั้นให้เรากลับเข้าไปที่หน้าโปรแกรม SmartBiz นะคะ กดออกค่ะ พอเรากลับมาอยู่ที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์นะคะ ให้เราดูที่รายงานทางการเงิน และให้เรากดเข้าไปที่งบกระแสเงินสดทางอ้อมค่ะ เลือกวันที่ที่ต้องการค่ะ ซึ่งก็คือวันที่ 1 มกราจนถึงวันที่ 31 มกราค่ะ กดร้องขอที่มุมขวาบนได้เลยค่ะ กด Yes ค่ะ ร้องขอรายงานสำเร็จ รอสักครู่นะคะ ได้รับรายงานงบกระแสเงินสดทางอ้อม กดตกลงค่ะ เราก็จะได้งบกระแสเงินสดทางอ้อมมาแล้วนะคะ
เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดปลายงวดนะคะ ก็จะอยู่ที่ 12,476.33 บาทค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ